ดาวเสาร์ย้าย เปิดโอกาสยกระดับชีวิต สวัสดีครับ ชาวลัคนาตุลทุกคน วันนี้ผมมีข่าวดีสุดๆ มาบอก เพราะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวเสาร์จะย้ายไปอยู่ร่วมกับดาวราหูในราศีกุม ซึ่งตรงกับเรือนที่ ห้า หรือเรื่องความคิดสร้างสรรค์ การศึกษา และการลงทุนของคุณ ถือเป็นจังหวะสำคัญในการจัดระเบียบทุกไอเดียให้กลายเป็นผลงานที่จับต้องได้จริง โอกาสสำคัญที่ต้องคว้า การย้ายของดาวครั้งนี้จะนำโอกาสดีๆ มาให้คุณในเรื่องเหล่านี้ เปลี่ยนไอเดียให้เป็นเงินสำหรับครีเอเตอร์หรือฟรีแลนซ์นี่คือเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการเปลี่ยนไอเดียหรือความเชี่ยวชาญที่มีอยู่ให้กลายเป็นคอร์สออนไลน์ e-books หรือ Package Subscription เพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคง การลงทุน เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการลงทุนแบบมีวินัย เช่น การลงทุนในกองทุนหรือหุ้นพื้นฐานดี แทนที่จะเป็นการเก็งกำไรแบบหวือหวา เพราะการวางแผนที่ชัดเจนจะช่วยควบคุมความเสี่ยงได้ การสร้างชื่อเสียง การปรับภาพลักษณ์ออนไลน์ให้ดูเป็นมืออาชีพ และเน้นผลงานที่วัดผลได้มากขึ้น จะช่วยดึงดูดดีลงานและสปอนเซอร์เข้ามาได้ง่ายขึ้น จังหวะเวลาที่ควรใช้ให้คุ้ม ผมอยากให้คุณใช้ช่วงเวลานี้ให้คุ้มค่าที่สุด โดยแบ่งเป็น สอง เฟส เฟส A ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เน้นการทบทวน จัดกรอบ และเตรียมงาน เช่นการรวบรวมไอเดียที่มีอยู่ และวางโครงสร้างโปรเจกต์ให้ชัดเจน เฟส B สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เน้นการลุยจริง ปล่อยของ เช่น การเปิดตัวคอร์สออนไลน์ หรือผลงานใหม่ๆ รวมถึงการเริ่มต้นลงทุนตามแผนที่วางเอาไว้ ถ้าเตรียมตัวดีในเฟสแรก รับรองว่าเฟสที่ สอง จะก้าวกระโดดอย่างก้าวกระโดดแน่นอน แม้จะมีโอกาสดี แต่ก็ควรระวังเรื่องการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง อย่าลงทุนตามกระแสหรือการพนัน ควรเน้นการลงทุนที่มีแผนและวินัยที่ชัดเจน ความสัมพันธ์ โปรเจกต์ใหม่ๆ อาจจะทำให้คุณมีเวลาน้อยลง ควรสื่อสารความคาดหวังกับคนรักให้ชัดเจน สุขภาพ การทำงานหนักอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ อย่าลืมนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และหาเวลาออกกำลังกาย บทสรุปแล้ว นี่คือช่วงเวลาทองของชาวลัคนาตุลในการยกระดับไอเดีย ผลงาน การศึกษา และการลงทุนให้เป็นระบบและยั่งยืน และคุณจะได้ทั้งผลงานที่จับต้องได้ ชื่อเสียงที่เติบโต และชีวิตที่มีความสุขอย่างสมดุลอย่างแน่นอนครับ